สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ มื้อนี้ก็กลับมาพบกับช่องแพรพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้จะมาสรุปคลิปหลังหวยลาวพัฒนาออกค่ะท่านผู้ชม เป็นจังใดแน่เนาะค่ะ มื้อนี้ได้เฮยกช่องเนาะค่ะท่านผู้ชม สำหรับเลขลาวพัฒนามื้อนี้เนาะค่ะ กับเซียนประโคนชัยเนาะค่ะเซียนประจำช่องเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขเซียนมื้อนี้เนาะค่ะ แตกคักแตกแน่เนาะค่ะท่านผู้ชม แตกเทิงบน แตกเทิงล่างเนาะค่ะ09เข้าบนก็แตกตรงๆเนาะค่ะท่านผู้ชม 07 แตกล่างค่ะท่านผู้ชมตรงๆค่ะ บ่ต้องกลับเลยค่ะท่านผู้ชมสำหรับเลขเซียนประโคนชัย ในมื้อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม ทั้งช่องก็ดีใจกับ FC แฟนช่องเฮาหลายๆเนาะค่ะ ที่ได้โชคได้ลาภกับเซียนในมื้อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวต่อไปทั้งช่องกะ จะพา FC แฟนช่องเฮาไปเบิง ตัวเลขที่เซียนให้ในมื้อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม ว่าเขาจังใดเนาะค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดเขามาแล้วอย่าลืมเด้อค่ะ ให้กดไลค์กดแชร์ไว้ที่สำคัญเนาะค่ะท่านผู้ชม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ทั้งช่องได้นำเสนอค่ะ มื้อนี้เซียนเพิ่นกะ จัดตัวเลขชุดใหม่ชุดเน้นให้เนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเน้นให้น้อยชุดน้อยหางคือเก่าเนาะค่ะ แถมเข้าตรงๆเนาะค่ะท่านผู้ชม กะจะเป็นตัวเลขตัวใดแน่ที่เข้าเนาะค่ะก็ให้ FC แฟนช่องเฮา ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเนาะค่ะว่าจะสรุปเป็นแนวใดเนาะค่ะท่านผู้ชม ไปรับชมรับฟังนำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เป็นจังใดแน่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้เป็นคลิป สรุปหลังหวยลาวพัฒนาหวยฮานอยออกค่ะ มื้อนี้เลขทั้งช่องเฮา ก็เข้าคักเข้าแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับหวยลาวพัฒนาเนาะค่ะ เลขแตกคักแตกแน่ค่ะท่านผู้ชม แตกเทิงบน แตกเทิงล่างเนาะค่ะท่านผู้ชม แตกปังๆยกช่องอีหลีค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟัง กับ ช่องเฮาก็คงจะได้โชคได้ลาภกันสู่คู่สู่คนเนาะค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดได้โชคได้ลาภก็ส่งเสียงเขามาให้ หูนำกันแน่เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ทั้งช่องก็ แสดงความยินดีและก็ดีใจกับ FC แฟนช่องเฮาที่ได้โชคได้ลาภหลายๆเด้อค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดที่บ่ทันได้โชคเนาะค่ะ ก็เอาใหม่เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อกดติดตามไว้ถ้ารับชมรับฟังค่ะ เพราะว่าเลขของเซียนประโคนชัยเฮาเนาะค่ะ เข้าคักเข้าแน่เนาะค่ะมื้อนี้แตกอีหลีค่ะ แตกแบบบ่ได้กลับเนาะค่ะสำหรับเลขเซียนประโคนชัยเนาะค่ะในมื้อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม มื้อเช้านี้เนาะค่ะ เฮาก็ได้ลงคลิปไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เลขเซียนเพิ่นก็ให้น้อยชุดน้อยหางเนาะค่ะ บ่ได้กลับเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เลขเพิ่นเข้าตรงๆเนาะค่ะ สำหรับหวยลาวพัฒนาในมื้อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม ที่เซียนให้มาเนาะค่ะท่านผู้ชม สำหรับเลขหวยลาวพัฒนา สูตรนี้เป็นสูตรเล่นได้เทิงลาวเทิงฮานอยเนาะค่ะท่านผู้ชม สำหรับเลขเซียนประโคนชัยเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้มาน้อยชุดน้อยหางเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขเซียนเพิ่นบ่เคยให้หลายชุดค่ะ มื้อนี้เพิ่นให้มาเพิ่นก็ให้แค่ สำหรับเลข2ตัวเนาะค่ะให้7ชุด7หางเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขวิ่งที่เซียนให้มาเนาะค่ะ เพิ่นให้เลข0เลข3เลข7เนาะค่ะเป็นเลขวิ่งเลขแลนเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นจับคู่ให้เนาะค่ะคือ53เนาะค่ะ43 09เนาะค่ะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือ07เนาะค่ะ74เนาะค่ะแล้วก็73เนาะค่ะ โตกันของเซียนคือ33หางเดียวเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขทั้งเบิดทั้งมวล2โตของเซียนเนาะค่ะ มี7ชุด7หางเนาะค่ะท่านผู้ชม และเลข3ตัวของเพิ่นเนาะค่ะที่เพิ่นจับให้เนาะค่ะคือ753แล้วก็333เนาะค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เลขเซียนกะ เลข5น้อยกะเข้าเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่ผิดหวังค่ะสำหรับเลข5น้อยเนาะค่ะ3443เนาะค่ะ กะ ไปออกลาว VIP เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับเลขเซียนประโคนชัยเนาะค่ะ แต่ว่าเลขตัวที่เขาคักเขาแน่ในมือนี้เนาะค่ะ เลขเซียน คือหวยลาวพัฒนาเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขที่ออกเนาะค่ะ เลขเพิ่นออก709เนาะค่ะด้านบนเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเน้นให้09ตรงๆเนาะค่ะบ่ได้กลับเนาะค่ะท่านผู้ชม สำหรับเลขล่างของเซียนเนาะค่ะ ข้างล่างออก07เนาะค่ะ เพิ่นก็ให้มาจับคู่ให้มาเนาะค่ะท่านผู้ชม โดดๆค่ะคือ07ตรงๆเนาะค่ะท่านผู้ชม บ่ต้องกลับเลยค่ะสำหรับเลขเซียนประโคนชัยในมื้อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดที่ได้เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะ เลขของเซียนประโคนชัยในช่องแพรพารวยเฮาเนาะค่ะ ก็คงจะได้โชคได้หมานไปตามๆกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทั้งช่องก็ ขอแสดงความยินดีและก็ดีใจกับ FC แฟนช่องเฮาหลายๆเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ สำหรับคนที่มักเที่ยวมักแลนเนาะค่ะที่ไป เที่ยวต่างประเทศในมื้อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับหวยลาวมื้อนี้ก็แตกคักอีหลีเนาะค่ะสำหรับเลขเซียนเพิ่นเนาะค่ะ ผู้ใดที่เข้ามา เบิ่งเนาะค่ะมาติดตามตัวเลขกับช่องเฮา ได้โชคได้ลาภกับเซียนประโคนชัยเนาะค่ะ ผู้ใดได้โชคหลายเนาะค่ะ อยากแบ่งปันน้ำใจให้เซียนเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ติดต่อทางช่องเขามาได้เลยเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ เพราะว่าเซียนเพิ่นก็ฝากหมายเลขบัญชีไว้กับทางช่องเฮาแล้วเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดบ่ได้น้อยเนาะค่ะก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดได้หลายเนาะค่ะ อยากมีน้ำใจแบ่งปันให้เซียนเนาะค่ะ เซียนเพิ่นก็มีน้ำใจให้เฮาเนาะค่ะ ถ้าเฮามีน้ำใจให้เซียนก็ติดต่อทางช่องเขามาได้ค่ะ รับรองว่าน้ำใจทุกบาททุกสตางค์ถึงมือเซียนเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นเอาหมายเลขบัญชีให้แล้วเนาะค่ะ ผู้ใดติดต่อเข้ามาทางช่องก็จะให้เบอร์โทรและให้หมายเลขบัญชีของเซียนไปเนาะค่ะ เพราะว่าเซียนประโคนชัยเนาะค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดสูตรหวยรายวันให้โดยเฉพาะเด้อค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าบ่ได้ออกทุกมื้อเนาะค่ะ เพิ่นจะออกเฉพาะมื้อที่มีหวยลาวเนาะค่ะ ออกคลิปกับช่องเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชม วันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์เนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นจะให้เทิงลาวเทิงฮานอยเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดเนาะค่ะ อยากได้แนวทางทุกมื้อเนาะค่ะท่านผู้ชม และก็อยากแบ่งปันน้ำใจให้เซียนเนาะค่ะ ก็ติดต่อเข้ามาในเบอร์ทางช่องแพรพารวยเฮาได้เลยเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ในเมื่อเซียนมีน้ำใจให้เฮาและท่านผู้ชมอยากมีน้ำใจให้เซียนก็ติดต่อเข้ามาได้ แล้วก็จะได้คุยกับเซียนโดยตรงเนาะค่ะ เพื่อที่จะได้แนวทางกับเลขแนวทางเนาะค่ะ ฮานอยแล้วก็ลาวรายวันเนาะค่ะท่านผู้ชม ไปจัดซื้อจัดหาได้เนาะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเซียนเพิ่นก็เป็นคนจิตใจดีเนาะค่ะ บ่หวงสูตรค่ะ อยากให้เอฟซีแฟนช่องเฮามีเงินมีทองใช้อีหลีค่ะ เพิ่นเป็นคนจิตใจดีอีหลีค่ะ เซียนเพิ่นมีน้ำใจหลายๆค่ะท่านผู้ชม เพิ่นบ่ได้หวังอีหยังค่ะ แต่ว่าถ้าเฮามีน้ำใจเนาะ เฮาก็แบ่งปันให้เพิ่น มันก็เป็นการดีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าเซียนเพิ่นก็อยากแบ่งปันแนวทาง อยากแบ่งปันสูตรที่ดีที่สุดให้แก่เอฟซีแฟนช่องเฮาอยู่แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางช่องก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังหลายๆเนาะค่ะ แล้วก็ขอขอบพระคุณเซียนหลายๆเนาะค่ะ ที่มีน้ำใจให้กับทางช่องน้องใหม่เนาะค่ะ ช่องแพรพารวยเฮาอีหลีเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็เป็นความโชคดีของทางช่องเฮาเนาะค่ะ ที่ได้เจอคนดีๆ คือเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็เป็นคนจิตใจดี มีน้ำใจอีหลีค่ะท่านผู้ชม สุดท้ายทั้งช่องก็ขอขอบพระคุณเด้อค่ะ ทุกๆท่านเนาะค่ะที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะที่สำคัญเนาะค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะค่ะที่ทั้งช่องจะนำเสนอให้ FC แฟนช่องเฮาได้รับชมรับฟังในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ